ถามจริงเหอะ นี่เอาจริงเหรอวะเนี่ย โลกิ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละมึงมึงจะเก่งกว่ากูไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะเคยพบเจอกับประสบการณ์แบบนี้ ประสบการณ์ที่จู่ๆผู้เล่นสายเติมก็เข้ามาย่ำยีหัวใจของผู้เล่นสายฟรีที่มีค่าประสบการณ์ในการเล่นเกมที่มากกว่า มีไอเทมที่ต้องใช้น้ำพักน้ำแรงเพื่อที่จะให้ได้มันมาครอบครอง สุดท้ายแล้วเรื่องราวของสายฟรีที่สู้ด้วยใจ ความพยายามนับร้อยชั่วโมงกลับถูกลดทอน ถูกบดขยี้จนกลายเป็นฝุ่นใต้เท้าของสายเติม เพียงแค่จ่ายเงิน สิทธิพิเศษมากมายก็จะเข้ามารายล้อม บรรยากาศของเกมก็จะเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นความสามารถหรือพลังในเกมที่มากกว่าสายฟรีอย่างเห็นได้ชัด การถูกจำกัดด้วยแต้มหรือค่าเงินในเกมก็จะถูกทำลาย กลายเป็นความเหลือเฟือที่ใช้เท่าไหร่ก็ได้ จนไม่ต้องคำนึงว่ามันจะหมดไป และในขณะที่สายเติมก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว สายฟรีอย่างพวกเรากลับต้องค่อยๆเดินทีละก้าว ล้มแล้วลุกใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เฝ้าฝึกฝน ทุ่มเท และหวังว่าสักวันหนึ่งจะสามารถยืนอยู่ในจุดเดียวกันได้ แต่ยิ่งนานวันเท่าไหร่ ความรู้สึกของความไม่ยุติธรรม ก็ยิ่งกัดกินหัวใจมากขึ้นเท่านั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องความเก่งหรือความไม่เก่งอีกต่อไป แต่มันคือระบบที่เอื้อให้กับคนบางกลุ่ม กลุ่มที่ไม่ต้องใช้เวลาเท่ากัน ไม่ต้องพยายามเท่ากัน แต่กลับได้รับสิ่งตอบแทนที่มากกว่าอย่างเทียบไม่ได้ สายฟรีจึงไม่ต่างอะไรกับผู้เล่นเงา ที่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้จะรู้ว่าไม่มีใครมองเห็นชัยชนะของเราจริงๆ เพราะสายตาทุกคู่ถูกดึงดูดไปยังแสงของคนที่จ่ายเงิน แต่อีกด้านหนึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าการสร้างเกมมันไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ใช่ของฟรี เบื้องหลังโลกเสมือนที่พวกเราเข้าไปสนุกอยู่กันทุกวัน มีทีมงาน มีนักพัฒนา มีค่าเซิร์ฟเวอร์ ค่าดูแลระบบ และอีกสารพัดต้นทุน พวกเขาไม่ได้แค่สร้างเกมเพื่อให้เราเล่น แต่ต้องอยู่รอด ต้องมีรายได้ และระบบเติมเงินก็คือคำตอบที่ง่ายและตรงจุดที่สุดเกมจึงถูกออกแบบให้ของบางอย่างต้องจ่ายถึงจะได้ครอบครอง ระบบบางอย่างต้องเติมถึงจะพิเศษกว่าคนอื่น เพราะนั่นคือรายได้ที่ทำให้เกมยังเปิดต่อไปได้ ในมุมของบริษัทมันคือกลไกทางธุรกิจ แต่ในมุมของผู้เล่นสายฟรี มันคือกำแพงที่มองไม่เห็น กำแพงที่ขวางกั้นไม่ให้เราเข้าไปถึงจุดที่เขาเรียกว่าความเท่าเทียม และคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ สรุปแล้ว Pay to Win คือแนวทางที่ถูกต้องหรือไม่ มันคือสิ่งจำเป็นของการอยู่รอดในบริษัทเกม หรือคือจุดเริ่มต้นของความเหลื่อมล้ำในโลกเกมกันแน่ ก่อนจะไปรับชมเนื้อหา ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ดันอัลกอริทึมของคลิปนี้ขึ้นไป ขอ สองพัน ไลค์ได้ไหมครับ ถ้ากดกันแล้วไปรับชมเนื้อหากันเลยครับ ถ้าใครอยากเติม Robux แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ต้องกลัวโดนแบน ผมขอแนะนำเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมออนไลน์ที่ไว้ใจได้ ให้บริการมานานกว่า ห้า ปี ตอนนี้มีโปรลดแรง เติม Robux ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่าเติมเองถึง หกร้อย บาท ปลอดภัยสะดวกสุดๆ แถมยังมีโค้ดไอเทมพิเศษ และไอเทมเด็ดๆจำหน่ายอีกด้วย และยังมีให้เติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ทั้งเกม พี ซี และเกมมือถือยอดฮิต อาร์ โอ วี Free Fire มาหมด ของแท้ราคาเด่น ดิวคุ้มจัดเต็ม สายเติมไม่ควรพลาด นึกถึง Robux ให้คิดถึงเติมโค้ดเกม ก่อนที่โลกจะมีเกมออนไลน์ ก่อนที่เราจะได้เจอกับเพื่อนๆ จากอีกซีกโลกผ่านหน้าจอ โลกของเกมเคยเงียบกว่านี้ เคยเป็นแค่เกมที่เล่นอยู่หน้าจอคนเดียว ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าห้าแปด นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันที่ชื่อว่าวิลเลียม ฮิกกินบอทแทมได้สร้างเกมที่มีชื่อว่า Tennis for Two มันเป็นเพียงเกมจำลองการตีปิงปอง บนหน้าจอออสซิลโลสโคปไม่มีภาพสามมิติ ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ ไม่มีกราฟิกสุดตระการตา แต่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของคำว่าวิดีโอเกม
You're watching the most exciting game you will ever see on your T V set.
ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เราก็ได้เห็นเกมปองจากบริษัทอาตาริ เกมตีลูกบอลเรียบง่าย ที่กลายเป็นเกมอาร์เคดระดับตำนาน จากนั้นโลกก็เริ่มหมุนเร็วขึ้น เกมออฟไลน์ถือกำเนิดในบ้านของเรา ผ่านเครื่องเกมคอนโซล จาก Pac-Man Super Mario Tetris ไปจนถึง Final Fantasy หรือจะเป็นยุคของเกมเว็บ ไม่ว่าจะเป็น วาย แปด Flip ที่เด็กหนวดทั้งหลายต่างก็ต้องเคยสัมผัสและเดินทางมาจนถึงยุคของเกมมือถือออฟไลน์ Angry Bird ต้องมี Subway Surfer ต้องมา หรือจะเป็นเกม Gangstar จากค่ายเกม Loft ยิ่งโดยเฉพาะ Gangstar Crime City ในสมัยนั้นเป็นอะไรที่โคตรเพลิน ใครทันเกมนี้เหมือนผมบ้างสารภาพมาเดี๋ยวนี้ ในวันวานที่แสนจะหอมหวาน เราผจญภัยในโลกสมมุติ ใช้จินตนาการเติมเต็มเรื่องราว แต่นั่นก็ยังคงเป็นเพียงเกมออฟไลน์ จนกระทั่งอินเทอร์เน็ตเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง ทำให้เกมไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือฆ่าเวลาอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นพื้นที่พบปะมิตรภาพ การแข่งขัน และแม้แต่ความรัก และนั่นคือการเดินทางจากวิดีโอเกมแรกของโลก สู่ยุคที่เราเรียกมันว่าเกมออนไลน์ เกมออนไลน์เกมแรกของโลก มันคือเกมที่มีชื่อว่า เอ็ม ยู ดี หรือ Multi User Dungeon เป็นเกมข้อความที่เล่นผ่านระบบเครือข่ายในยุค เจ็ดสิบ ไม่มีตัวละครเดิน ไม่มี skill มีแค่จินตนาการกับเพื่อนร่วมผจญภัย ต่อมาเกมออนไลน์ก็เริ่มมีภาพ มีเสียง มีโลกที่กว้างขึ้นจาก Ragnarok Cabal Audition และแน่นอน ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ทันยุคโซนโฟ เกมต่อสู้ที่ไม่ต้องใช้ปืน ไม่มีเวท มีแค่หมัดกับฝีมือ แต่ในยุคนั้นเราก็เริ่มเห็นบางอย่างเปลี่ยนไป เริ่มมีของสวมใส่ที่ต้องเติมเงินเท่านั้นถึงจะได้มา เริ่มมีความสามารถที่เหนือกว่า แค่เพราะจ่ายก่อน เริ่มเปลี่ยนจากการต่อสู้ด้วยฝีมือ เป็นการต่อสู้ด้วยกระเป๋าสตางค์ และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของคำว่า Pay to win การเติมเงินเพื่อให้ได้สิ่งของหรือจำนวนเงินภายในเกมล้วนเป็นบริบทที่ปกติหากเกิดขึ้นในเกมออฟไลน์เพราะเราก็แค่ซื้อความสุขจากในพื้นที่ของเราเท่านั้น แต่เมื่อมันมาอยู่ในบริบทของเกมออนไลน์ สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างผู้เล่นด้วยกันเอง โดยยกตัวอย่าง สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนในแพลตฟอร์ม Roblox ในเกม Big Paintball เกมเดินยิงที่เน้นทำแต้มเป็นหลักกำหนดการแพ้ชนะในการยิงเพียงนัดเดียว นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะใช้ปืนกระบอกไหน ก็สามารถเอาชนะผู้เล่นได้ทุกประเภททั้งสิ้น แต่กลับในกรณีของปืน Dark Matter กันที่มีราคาแพงเฉียดฟ้า จนแทบจะการันตีได้เลยว่า ไม่มีผู้เล่นสายฟรีคนไหนจะสามารถซื้อปืนนี้ได้อย่างแน่นอน เว้นเสียแต่คุณจะเป็นสายเติมเกม ที่ลงทุนเติมเงินในเกมจนซื้อปืนกระบอกนี้มาได้ และสิ่งที่จะได้รับจากการซื้อปืนกระบอกนี้ นั่นก็คือการยิงรัวๆจนแทบไม่มีใครหนีรอดจากเราไปได้ ความโกงของมันแทบจะเป็นการบังคับอีกฝ่าย ให้วางเมาส์และคีย์บอร์ดปิดจอคอมพิวเตอร์ แล้วไปทำอย่างอื่นเลยก็ว่าได้ และใช่ครับ ผมไม่ได้พูดเกินจริง ลองไปดูภาพจำลองเหตุการณ์กันได้เลยครับ และแน่นอนว่าถ้าจู่ๆเกมที่เรารักเกม Free to Play ที่เราสิงมันอยู่ทุกวัน วันนี้มันกลับกลายเป็นเกม Pay to Win หากเกิดสิ่งนี้ขึ้นจนเป็นผลกระทบกับเราโดยตรง สิ่งที่เราทำได้ก็คงมีเพียงแค่การตัดใจ ตัดในสิ่งที่เป็นเสี้ยนหนามในใจ แม้มันจะยากแต่ก็ต้องทำเพื่อรักษาสิ่งที่ยังคงเป็นขวัญวิญญาณ ยังคงเป็นทิศทางดั่งเดิม แต่ถ้ายังตัดไม่ได้ก็เริ่มกำจัดสิ่งที่สามารถกำจัดง่ายๆก่อน นั่นก็คือขนน้องชายนั่นเองครับ โกนให้เนียนด้วย KAÏ Grooming แล้วล้างให้ล้ำลึกด้วย KAÏ Cleanser เครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ Grooming โกนเนียนทุกเส้น ไถลื่นทุกองศา แต่การดูแลของจริงมันเริ่มหลังจากนั้น KAÏ Cleanser ไม่ใช่สบู่ล้างน้องชาย แต่เป็นผลิตภัณฑ์ล้างไข่ ที่มอบประสบการณ์ใหม่ให้กับความสะอาดของไข่ ล้างลึกถึงต้นตอของกลิ่นอับ ระเบิดแบคทีเรียให้กระจุย โดยสูตร พี เอช สมดุล ห้าจุดสาม ถึง ห้าจุดแปด อ่อนโยน ไม่แสบไม่แห้ง พร้อมล็อกความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง มีให้เลือกถึง สอง กลิ่นด้วยกัน Relaxing Warm อบอุ่นผ่อนคลาย ละมุนทุกการสัมผัส Refreshing Cool สดชื่น เย็นนิด ๆ พร้อมลุยทุกอุปสรรค ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนัง และแน่นอนผ่านการรับรองจากไข่ของ Robood อันนี้ไม่ได้จะอวยนะครับ แต่ของเขามันดีจริง ๆ Refreshing Cool เนี่ยตอนใช้ครั้งแรกไม่ต้องกลัวว่ามันจะเย็น เหมือนแป้งเย็นที่เราเคยใช้ตอนเด็กๆ มันจะเริ่มจากความรู้สึกเย็นเบาๆ แล้วก็เย็นขึ้นหลังจากที่ได้ใช้ มันทำให้รู้สึกโล่งโปร่งสบายจริงๆครับ ถ้าวันไหนไม่ได้ใช้นะ วันนั้นอาจจะนอนไม่หลับเลยก็ได้ สะอาดหอมจนอยากดมไข่ตัวเองทุกวัน โปรโมชั่นสุดคุ้ม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ KAÏ Grooming เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท KAÏ Cleanser เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท รีบไปจับไปจองกันเลยนะครับ KAÏ Grooming โกนให้เนียน KAÏ Cleanser ล้างให้ล้ำ แล้วให้กลิ่นเป็นตัวแทนความมั่นใจของคุณ และอีกหนึ่งเกมที่ทั้งผมและเพื่อนต่างก็บ่นกันไปในทิศทางเดียวกันว่าแม่โปรดเกมหมา และเป็นเกมฟาร์มทั้งวี่ทั้งวัน เพื่อให้ได้ตัวละครตัวเดียว ใช่ครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน แค่ตัวเดียวเท่านั้น นี่คือ Dragon Ball Legends เกมมือถือแนว Fighting Card Action ที่พัฒนาโดย Dream และจัดจำหน่ายโดย Bandai Namco Entertainment โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ปี สองพันสิบแปด บนแพลตฟอร์ม iOS และ Android อธิบายสั้นๆ ง่ายๆ ถ้าคุณอยากจะมีบทบาทในเกมนี้ ต้องมีการแลกเปลี่ยนอย่างไม่เท่าเทียม หนึ่ง ขายบ้าน ขายรถ ขายไต เพื่อเอาเงินมาซื้อเพชรในเกม มาสุ่มตัวละคร meta สอง ผลาญเวลาชีวิตไปกับการฟาร์มสุดน่าเบื่อ ที่กินทั้งความเบื่อหน่าย และเวลาอันมีค่า เพื่อเอาเพชรไปสุ่มเกลือ แต่จะ way ไหนมันก็เจ็บทั้งคู่ สิ่งที่เกมนี้นำเสนอ ก็คือเหล่าตัวละครใหม่ๆที่จะเข้ามาในเกม ล้วนแล้วแต่เป็นตัวละครที่โกงโคตรๆบางครั้งก็ทำลายเกม สมดุลของเกมระเบิด ทั้ง stat และความสามารถ ราวกับหลุดออกมาจากคนละมิติ และไม่ใช่เพียงแค่นั้นถ้าหากว่าเราได้ตัวละครที่ต้องการมาแล้วหนึ่งตัว ก็ยังไม่นับว่าเราจะสามารถเอาชนะทุกคนหรือมีบทบาทในเกมนี้จริงๆ เพราะการที่ได้ตัวละครซ้ำๆ จะทำให้ตัวละครของเรายิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ในโหมด พี วี พี หากเราโชคดีไม่ได้เจอผู้เล่นสายเติม เราก็จะมีบทบาทในเกม แต่ถ้าโชคร้ายไปเจอจระเข้ฟันทองเข้าให้ เตรียมตัวกดออกเกมได้เลย บางคนอาจจะมีความรู้สึกที่ว่ามันก็แค่หาเพชรหรือไม่ก็เติม แค่นั้นก็เล่นได้แล้วใช่ไหมล่ะคำตอบคือไม่ครับเพราะตู้กาชาที่ลอยหน้าลอยตาเราอยู่ในทุกๆเดือน มันไม่มีการันตีครับ บางคนแค่ หนึ่งพัน เพชรตัวละครก็มา แต่บางคนสุ่มไป หนึ่งหมื่น เพชรก็เพิ่งจะมา บางคนหมดเป็นแสนแขนไม่ได้จับก็สามารถเกิดขึ้นได้จริงในเกมนี้ นี่แค่หนึ่งตัวละครนะครับ ยังไม่นับรวมตัวละครซ้ำที่เราต้องการเอามาเพิ่มดาวหรือเพิ่ม stat ของตัวละคร นี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างเกมที่พูดได้เต็มปากเลยว่าสายฟรีค่อนข้างไร้บทบาทเพราะจากประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นเกมนี้มาประมาณปีกว่า บ่งบอกได้เลยว่าเกมมันไม่ค่อยเหมาะกับคนกระเป๋าบางอย่างผมจริงๆ ผมเลยจำใจต้องเลิกเล่นไป แต่พอจะกลับเข้ามาเล่นอีกรอบ ก็ค้นพบว่าตัวละคร meta เก่ากลับถูกถีบลงไปอยู่ปลายแถว ตัวละครใหม่ก็ขึ้นมาทำลาย meta เกมซะงั้นทำให้เราผู้เล่นสายฟรี ก็จะต้องจำใจสมัคร ไอ ดี ขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะตามผู้เล่นใหม่ๆ ให้ทัน meta เกม แต่ก็อย่างที่เราได้ทราบกัน ความลำบากในช่วงต้น ความน่าเบื่อในการฟาร์มรูปแบบเดิมๆซ้ำๆไปมา ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันชัดเจนแล้วว่านี่คือเกม Pay to Win หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ต้องสงสัย Clash of Clans อีกหนึ่งเกมมือถือที่บอกได้คำเดียวเลยว่าขี้เกียจเล่นแล้ววะนี่คือเกมมือถือแนววางแผนแบบเรียลไทม์ที่จะให้เราสร้างฐานเพื่อป้องกันการโจมตีจากผู้เล่นคนอื่น และบุกโจมตีเพื่อขโมยทรัพยากร คุณภาพชีวิตที่มีในเกมนี้ถูกอธิบายเพียงคำคำเดียว เป็นพยางค์เดียวที่หลายๆคนที่เคยเล่นเกมนี้ เป็นอันต้องลงความเห็นไปยังทิศทางเดียวกัน นั่นก็คือคำว่า รอผมพูดถูกไหมล่ะครับ นี่ไม่ใช่เกมที่เราจะต้องมานั่งจดจ่ออยู่หน้าจอ แต่มันคือเกมที่เราต้องเฝ้ารอ เฝ้ารอการแจ้งเตือนของเกม แล้วจึงกดเข้ามาในตัวเกม เพื่ออัปเดตความคืบหน้าในฐานของเรา ในบางครั้งการอัปเกรดทรัพยากร หรือการอัปเกรดฐานที่มั่น ก็กินเวลารวมเป็นสัปดาห์ กว่าจะอัปเกรดเสร็จสิ้น วันเวลาที่ผ่านไปเนิ่นนาน ก็แทบจะเท่ากับความคืบหน้าภายในเกม บางคนเล่นเกมนี้ตั้งแต่ยังเป็นลูกคน ยันเป็นพ่อคน บางคนเล่นเกมนี้ตั้งแต่ผมสีดำจนบัดนี้ผมสีขาวแล้วก็ยังเล่นเกมนี้อยู่ มันคือเกมที่ใช้เวลาเป็นองค์ประกอบหลักของเกม และแน่นอนว่าการจะไปถึงจุดสูงสุดที่ตัวเกมได้กำหนดไว้ ก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นแรมปี กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ ดังนั้นแล้วคำว่าเงินสามารถซื้อเวลาให้ได้ จึงเป็นคำพูดที่เกิดขึ้นจริงในเกมนี้ ในช่อง YouTube Ben Team เอ็ม วัน ได้ทำคลิปวิดีโอลองผลาญเงินเป็นจำนวนมาก ให้กับเกม Clash of Clans เป็นจำนวน สามพันหนึ่งร้อยสอง ดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งแสน บาทไทย เพื่อที่จะลองทดสอบดูว่าจำนวนเงินขนาดนี้จะสามารถทำให้ฐานที่มั่นของเราไปได้ไกลถึงแค่ไหน ซึ่งมันก็ไปได้ไกลจริงๆครับ ในระยะเวลาเกือบๆ สี่ ชั่วโมงในการเล่น สามพันหนึ่งร้อยสอง ดอลลาร์ ก็ได้ปลิวล่องลอยไปตามสายลม แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือความคืบหน้าแบบ Time Skip โดยถ้าเทียบกับผู้เล่นสายฟรีแล้วแล้วก็จะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ ปี เพื่อที่จะเท่ากับฐานที่มั่นที่เขาจ่ายลงไปทำให้ สี่ ปีถูกย่นระยะเหลือเพียงแค่ สี่ ชั่วโมง นี่คือการ Pay to Win ในรูปแบบของการใช้เงินซื้อเวลาโดยแท้ เฮ้ยไม่อยากพูดถึงเกมนี้เลยว่ะ ณ ตอนที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเปิดเป็นสาธารณะแล้ว ผมคิดว่าเกมมันน่าจะ nerf ตัวละครใหม่ๆลงแล้วล่ะ โลกิ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับ master ระดับใหม่ซะด้วย ไหนดู skill เอาจริงๆ มันก็ไม่ค่อยรู้สึกว้าวสักเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะมันไม่มี skill ยิงสวยๆ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการตัดบอล แย่งบอล และที่น่าเกลียดที่สุดคือความสามารถสุดโกงของมันนี่แหละ พุ่งสักขนาดนั้นใครจะตามมึงทันวะนั่น ด้วยเปอร์เซ็นต์ rate drop สุดต่ำ และดวงของผมที่หมดไปแล้วตั้งแต่ต้นปี ส่งผลให้ผมไม่น่าจะได้ลองชิมตัวละครนี้แล้วล่ะ ขนาดใจเราที่พยายามสุ่มหา หมดไปแสนหก Robux หรือราวๆ เจ็ดหมื่น บาท ก็ยังไม่ได้ตัวละครนี้มาครอบครอง
กูเสียไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น Robux กูยังไม่ได้ พระเจ้า มันดูตลกก็จริงนะเว้ยแต่มึงคิดถึงความเป็นมึงลองคิดภาพมึงเป็นคนธรรมดาดิมึงลองคิดภาพมึงเป็นคนธรรมดามึงอยากได้มึงอยากได้ตัวละครมันมากมึงเสียไป เจ็ดหมื่น บาทมึงไม่ได้ตัวละครมันมึงคิดว่ามันยังตลกเหรอมึงคิดว่ามันตลกเหรอ เจ็ดหมื่น บาทมึงสุ่มไม่ได้
คือเข้าใจอยู่นะว่ามัน rare จริงๆอ่ะแต่ถ้าขนาดนี้แล้วยังไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยพี่ก็น่าจะใส่การันตีมาสักนิดก็ยังดีแต่ถ้าคุณมีเงินถุงเงินถังมากพอแล้วสุ่มจนได้มันมารับประกันได้เลยว่าคุณแทบจะกลายเป็นพระเจ้าของสนามนี้ไปโดยปริยายเพราะจากที่ผมได้เคยพบเจอตัวละครนี้แทบจะเป็นตัวละครที่จับบอลเยอะที่สุดแล้วกลายเป็นตัวละครครองบอลอันดับหนึ่งของ Blue Lock Rival ไปเป็นที่เรียบร้อย และยังคงมีอีกหลายๆเกมที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเนื่องจากว่าผมเองก็ไม่ได้เล่นเกมเยอะขนาดนั้นโดยเฉพาะสุดยอดเกมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดใน Roblox อย่าง Grow a Garden ก็ไม่ใช่เกมที่เป็นพื้นที่ของผมจริงๆผมเลยไม่อาจที่จะถ่ายทอดบรรยากาศของเกม Grow a Garden ให้ออกมาเข้าใจและตรงประเด็นมากไปกว่าผู้เล่นประจำที่ เอ เอฟ เค เกมนี้ทั้งวันทั้งคืนอย่างพี่ออมจากช่อง X ออมที่ผมก็เห็นเฮียแก live stream บ่อยๆดังนั้นแล้วมาลองฟังความรู้สึกจากในมุมมองของขาประจำ Grow a Garden กันดีกว่า
สวัสดีครับ ผมเองออมเอง คือพอดีว่าน้อง Robood เนี่ยได้ทำการส่งคำถามมาหาผมครับ และอยากให้ผมพูดให้หน่อยในสไตล์ของพี่ว่า map อย่าง Grow a Garden เนี่ยมันเป็น map Pay to Win ไหม ซึ่งพอผมเห็นคำถามนี้เนี่ยผมก็ต้องพูดได้ตรงๆว่ามันก็ไม่แปลกใจที่จะมีคนถามอย่างนั้น เพราะว่าคนหลายๆคนก็มีคนถามอย่างนี้เช่นเดียวกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามา discuss ค่อยๆคุยกันนะครับว่าตัวเกมมันยังไง คือใช่อยู่แหละที่ตัวเกมเนี่ยมันมีเรื่องของระบบเติมเงินเข้ามา แล้วถ้าเกิดคุณเติมคุณก็ได้ของไวคุณก็ได้ต้นไม้เทพๆหรือคุณจะสามารถเติมที่จะเร่งโตต้นไม้ทั้งสวนเลยก็ได้ แต่คำถามจริงๆมันมีอยู่ที่ว่าเฮ้ยเกมเนี่ยมันได้ออกแบบมาให้คุณจำเป็นจะต้องเติมหรือเปล่า ผมตอบได้เลยนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องให้คุณเติมใดๆทั้งสิ้นเลยนะ เพราะจากการที่ผมเล่นมาเนี่ยบางทีผมก็สงสัยเหมือนกันเว้ยว่าแบบเฮ้ยเกมมันจะใจดีอะไรขนาดนั้นน่ะ คือแบบโอเคในเกมเนี่ยมันมี quest ครับ แล้วยิ่งตอนก่อนจะอัปเดตนะ โอ้โห แจกของกันเป็นว่าเล่นเลยก็ว่าได้ครับ แจก buff นั่นแจกของนี่ หรือจะเป็นการเติมสต็อกพวกผักพวกผลไม้ที่แบบราคาสูงๆด้วย แล้วจากการที่ผมเล่นมาเนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเติมก็ได้อะบางทีอ่ะคุณเล่นอยู่ดีๆ คุณเป็นผู้เล่นใหม่นะ คุณเดินไปอ่ะบางทีอาจจะมีผู้เล่นคนที่แบบเงินเขาเยอะๆเขาสามารถที่จะเอาผลไม้ราคาแพงๆอ่ะ trade มาให้เราแล้วเอาให้เราไปขายได้ด้วยเช่นกันครับ ผมบอกได้เลยว่าจังหวะนั้นอ่ะคุณจะกลายเป็นเศรษฐีดีโดเสียด้วยซ้ำไป และถ้าเกิดคุณยิ่งมีเพื่อนเล่นนะ ผมบอกเลยนะโอ้โหเกม Grow a Garden เนี่ยมันจะยิ่งเล่นง่ายเข้าไปใหญ่ครับ เพราะตัวเกมเนี่ยมันมีระบบที่ชื่อว่า Friend Boost ครับที่จะสามารถให้คุณนั้นขายของได้ในราคาที่แพงขึ้น ถ้ามีเพื่อนอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ครับและผมบอกเลยว่าบางทีเนี่ยไอ้เพื่อนของคุณที่อยู่ในเซิร์ฟนั่นน่ะบางทีเขาอาจจะเดินมาให้ของคุณเลยก็ได้ และแบบพอขายโอ้โหนี่คุณยิ่งกว่ารวย แล้วแบบนี้คุณจะเติมไปทำไมอะครับคือโอเค ตัวเกมเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะออกแบบมาค่อนข้างแฟร์เลยนะ สายฟรีก็เล่นได้ สายเติมก็เล่นได้ก็ไม่ได้มีใครบังคับ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าเฮ้ยคุณจะต้องเติมเท่านั้นนะ ถ้าเกิดคุณไม่เติมอยู่ไม่ได้ ซึ่งเนื้อหาหลักของเกมเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็แค่จัดสวนปลูกต้นไม้ หรือทำให้สวนมันน่ารักน่าอยู่แค่นั้นเองไม่ใช่เป็นการแข่งขันกันปลูกผักว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่งอะไรแบบนั้นนะครับเพราะงั้น
เย็ดแม่
ผมเลยมองว่าตัวเกมอย่าง Grow a Garden เนี่ยมันไม่ Pay to Win แน่นอนครับมันขึ้นอยู่กับการเล่นเรามากกว่าว่าเราต้องการที่จะออกแบบการเล่นเราเป็นแบบไหนคุณอยากจะเป็นสายชิลๆหรือคุณอยากจะเป็นสายที่แบบเติบโตไวหรือคุณจะเป็นสายที่อยากหาคอนเทนต์มันก็แล้วแต่คุณอีกทีครับคุณอยากจะเติมก็ไม่มีใครห้ามครับ
เย็ดแม่
ขอบคุณพี่ออมครับ นี่เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นบรรยากาศโดยรวมของเกม Grow a Garden ได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ทีนี้เรามาย้อนกลับมาที่คำถามสำคัญ นั่นก็คือ Pay to Win มันเป็นเรื่องปกติที่ควรเกิดขึ้นจริงหรือไม่ หรือมันเป็นหายนะของเกมกันแน่ จากในมุมมองของทุกๆ คน ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นผู้เล่น น้อยคนที่ดูคลิปนี้จะเป็นผู้พัฒนาเกม ฉะนั้นแน่นอนว่าในมุมของผู้เล่น ย่อมต้องรู้สึกไม่แฟร์ ไม่ยุติธรรม ขาดความสนุกในการเอาชนะอีกฝ่ายด้วยทักษะ ผู้เล่นที่ไม่มีงบเติม จะรู้สึกว่าต่อให้เก่งก็สู้ไม่ได้ทำให้เสียกำลังใจ และหมดความผูกพันกับเกม แต่ในมุมมองของผู้พัฒนาย่อมต้องแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เกม Free to Play ไม่ได้ขายเกมตั้งแต่แรก พวกเขาจึงต้องหาช่องทางการทำรายได้ทางอ้อม เช่น การขาย skin ไอเทม หรือระบบเร่งความก้าวหน้า แต่ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม หากมันไม่ได้อยู่ในทางสายกลาง ความบรรลัยย่อมเกิดขึ้นกับใครสักคน จากในมุมมองของพวกเขา มันก็ยังมีปัจจัยหลายสิ่ง ที่ทำให้พวกเขาต้องหารายได้ ผ่านการปรับเกมให้เป็น Pay to Win ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน ค่าเซิร์ฟเวอร์ ค่าแรงงาน หากไม่มีรายได้เข้าจากเกม ก็ไม่ต่างอะไรกับการลงแรงแบบเสียเปล่า Pay to Win จึงเป็นหนึ่งในโมเดลที่ได้เงินเร็วมาก โดยเฉพาะในตลาดเกมมือถือ หรือเกมกาชา ที่ผู้เล่นบางกลุ่มยินดีจ่ายเพื่อความได้เปรียบ เพราะมันใช้เวลาสั้นๆ ง่าย ไม่ต้องไปเสียเวลาให้มาก อีกทั้งก็ยังมีผู้เล่นระดับหัวจ่าย ที่เติมเกมมาตลอด เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ให้กับเกม ยิ่งสามารถครอบคลุมต้นทุนทั้งหมดของเกมได้ แม้ผู้เล่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะไม่เคยเติมเกมเลยก็ตาม Pay to Win อาจเป็นคำตอบของทางรอดในบริษัทเกมต่างๆ แต่ในมุมมองของผู้เล่นย่อมมองว่ามันทำลายความยุติธรรม ยิ่งโดยเฉพาะในเกมที่มีการแข่งขัน พี วี พี หรือจัดอันดับ นั่นจึงทำให้เกิดอีกคำถามขึ้นมา นั่นก็คือเกมประเภท Free to Play ทำไมถึงยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ทั้งๆที่พวกเขาก็ไม่ได้ใช้เส้นทาง Pay to Win เลยด้วยซ้ำ นั่นก็เป็นเพราะว่าการตั้งโจทย์สร้างคุณค่าให้กับสินค้า โดยคำนึงถึงความรู้สึกของผู้เล่นทุกคน ยกตัวอย่างเช่น เกมอย่าง Fortnite Valorant League of Legends Dota ทู ที่ขายแค่ skin และความสวยงาม แต่ไม่ได้ขายพลังสุดโกง และความสามารถที่ระเบิดเกม โดยช่องว่างทางการตลาดที่ตอบโจทย์ของทั้งสองฝ่ายทำให้เกม Free to Play ยังคงเป็นเกมที่รักษาฐานผู้เล่นได้มากกว่า Pay to Win อย่างไม่ต้องสงสัย keyword สำคัญก็คือ ผู้เล่นรู้สึกว่าจ่ายเพื่อสนับสนุนเกมดีมีคุณภาพ และระบบที่ยุติธรรม Pay to win ไม่ใช่ปีศาจแต่มันเป็นดาบสองคม เกมที่ดีควรสร้างสมดุลระหว่างความยุติธรรมกับรายได้ เพราะถ้าเกมสนับสนุนให้คนจ่าย เพื่อได้เปรียบมากจนเกินไป มันก็ไม่ต่างอะไรกับสนามแข่งที่ใครมีเงินมากกว่า ก็เข้าเส้นชัยได้ก่อน โลกของเกมเคยเป็นพื้นที่หลบหนีจากความเหลื่อมล้ำในชีวิตจริง แต่วันนี้หลายเกมกลับสร้างชนชั้นขึ้นมาใหม่ ที่นี่คนมีเงินได้มากกว่า แม้ไม่ต้องใช้ฝีมือ แล้วเรายังจะเรียกสิ่งนี้ว่าเกมได้อยู่หรือเปล่า หรือมันกลายเป็นธุรกิจที่เกมเป็นแค่ฉากบังหน้า เมื่อเกมเริ่มขายชัยชนะ ผู้เล่นก็เริ่มหมดศรัทธา แล้วคุณล่ะยังเชื่อใน skill play อยู่ไหม หรือคุณคิดว่ามันก็แค่โลกอีกใบ ที่ภายนอกเป็นความสนุก แต่ภายในมันเป็นการแบ่งชนชั้นวรรณะ และสำหรับเพื่อนๆ ที่ชื่นชอบการนำเสนอของคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ออกไป และอย่าลืมกด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ และขอขอบคุณ KAÏ Grooming และ Termcodegame ที่ให้โอกาสเราสรรสร้างผลงานแบบนี้ต่อไป เวลาของคลิปวิดีโอนี้หมดลงเพียงเท่านี้ พบเจอกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์ สวัสดีครับ
Uh. Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worried about the crown being. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a peon, kind of time we on. Don't hold life, the kind of take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants the new S class. I'm like, boo, who are you must ask. They pour way too much in your glass. Just move your hips like a hula class. Get the gab, I talk that gab. Strut like Unk, better walk that shit when I'm up that.